สวัสดีครับ ชาวราศี Sagittarius หรือราศีธนูทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ Channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง สิบสอง ราศีนะครับรอบประจำเดือน June นะครับหรือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขอต้อนรับชาวราศีธนูหรือราศี Sagittarius และชาวทั้ง สิบเอ็ด ราศีที่เหลือนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับหรือเดือน June นะ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็หวังว่า ในช่วงนี้นะครับก็อาจจะเป็น ด้วยวิกฤตของโรคระบาดก็ดีนะครับยังไงก็ขอให้ชาวทั้ง สิบสอง ราศีทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้ด้วยนะก็ขอให้คุณรักษาสุขภาพนะครับมีกำลังกายกำลังใจที่ดีนะครับและใครที่คาดหวังในเรื่องทางด้านความรักนะครับหรืออยากประสบความสำเร็จเรื่องความรักก็ขอให้คุณสมหวังในเรื่องความรักด้วยนะและขอให้ชาวราศีธนูนะครับหรือราศี Sagittarius ทั้งคนที่ยังโสดนะครับแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้คุณนั้นสำเร็จในเรื่องทางด้านความรักละกันนะครับและที่สำคัญต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะ สถานนี้ขณะนี้นะครับคุณกำลังอยู่ใน channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man โดยผม Tarot Man นั้นดำเนินรายการอยู่นะครับสำหรับ ก่อนอื่นเลยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ Tarot Man ด้วยนะเพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็ได้เป็นค่าครูให้กับ Tarot Man ในการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ออกมาแม่นยำนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะฮะถ้าคุณถูกใจผลงานของผมนะครับก็สามารถที่กดกระดิ่งติดตามกันได้เพื่อคุณจะไม่พลาดผลงานต่างๆของ Tarot Man นะครับไม่ว่าจะเป็น Pick a Deck ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็น Random Timeless นะครับหรือว่า เอ่อเป็นดูดวงของไพ่ยิปซีนะครับในความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง สิบสอง ราศีทุกๆเดือนเลยนะครับยังไงถ้าเกิดคุณถูกใจผลงานของผมก็สามารถที่จะ กดกระดิ่งติดตามกันได้นะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคำคอมเมนต์เลยนะครับนะแล้วก็การกดกระดิ่งติดตามแล้วก็การแชร์นะครับแล้วก็หวังว่าคุณคงได้แชร์นะครับกับเพื่อนๆของคุณที่เกิดราศีธนูให้เพื่อนของคุณที่เกิดราศีธนูนั้นได้ดูกันด้วยนะนะครับสำหรับในความรักความสัมพันธ์ในรอบประจำเดือนนี้นะครับและสำหรับหน้าไพ่ที่เห็นนะครับทั้งหมด ห้า ใบนะครับที่ Tarot Man ได้เปิดให้แล้วทั้งสถานะคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะสำหรับชาวราศีธนูนะครับ Tarot Man ก็ภูมิใจนำเสนอนะครับผลงานของ artist ที่เป็นญี่ปุ่นนะครับและสำหรับนี้ค่อนข้างจะเป็นสำรับเก่าแล้วนะครับแต่ว่า Tarot Man นั้นยังไม่เคยนำออกมาใน channel นะครับดังนั้นก็ภูมิใจนำเสนอนะครับชื่อว่า The Alchemy Tarot นะครับ Alchemy Tarot นั้นก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการผสมผสานการเล่นแร่แปรธาตุการ เขาเรียกว่าการอลุ่มอล่วยหรืออะไรประมาณนี้นะครับในลักษณะของเชิงของไพ่นะครับดังนั้นไพ่ในสำรับนี้เนี่ยจะออกมาในท่าทีค่อนข้างเป็น positive นะหรือว่าเป็นทางด้านบวกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสำรับนะครับสำหรับใครที่ชอบสายแนว dark ๆหน่อยนะครับก็จะเป็น The Shaman Dream Oracle นะครับซึ่งจะเป็นไพ่ของพ่อมดหรือไพ่หมอผีหรือไพ่ร่างทรงนะเรามาดูความฝันของ Shaman นะครับ Oracle กันว่า Shaman Oracle นั้นจะ clarify อะไรให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูหรือ Sagittarius รอบประจำเดือน June หรือว่าเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่นะครับในรอบของเดือนมิถุนายนนี้นะครับดังนั้นเราก็ใช้ The Shaman Dream Oracle เอามา clarify ให้นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลยแล้วกันนะครับเอาคนสถานะยังโสดก่อนนะสำหรับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius นะครับก็คือหมายความว่าตอนนี้คุณยังไม่มีคู่นะครับคุณยังอาจจะเลิกลากับคนรักมาแล้วหรือว่าคุณอาจจะยังอยู่โสดอยู่ยังไม่ได้คบใครนะครับเรามาดูไพ่ The Alchemy Tarot กันนะในอิทธิพลห้าใบที่ว่า Tarot Man ได้เปิดพลังงานทั้งหมดห้าใบนะครับด้านบนคุณได้ไพ่ Five of Wands นะครับก็คือไพ่ห้าคทานะแล้วก็ Seven of Wands ใบที่สองนะครับเจ็ดคทาครับใบที่สาม The Magician นะครับ แล้วใบที่สี่ Queen of Swords นะครับ แล้วใบข้างล่างใบละใบสุดท้ายสุดก็คือ Ace of Cup นะครับ ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับชาวราศีธนูนะหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดอยู่นะครับในช่วงต้นต้นเดือนเนื่องจากอิทธิพลของไพ่ Alchemy Tarot เนี่ยคุณได้ไพ่ห้าคทาขึ้นมานะแล้วก็ไพ่เจ็ดคทาขึ้นมานะอาจจะเป็นไปได้นะว่าชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจกำลังเกี่ยวกับอาจกำลังเหมือนกับว่าเอ่อมีความเขาเรียกว่ามีความตั้งมั่นนะครับในการที่คุณกำลังจะมองหางานใหม่หรือมีการลักษณะของการที่คุณกำลังจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือกรณีว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากที่ทำงานของคุณนะดังนั้นคุณค่อนข้างจะไฟอยู่พอสมควรนะครับชาวราศีธนูนะดังนั้นเนี่ยชาวราศีธนูจึงมีเวลาในการที่คุณจะขมักเขม้นในการที่คุณจะแก้ไขปัญหาในเรื่องสถานการณ์ในเรื่องของงานของคุณนะครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่แต่ผมบอกเลยว่าชาวราศีธนูเนี่ยค่อนข้างจะครุ่นคิดหรือว่าค่อนข้างจะให้เวลาเนี่ยกับในเรื่องจะด้านส่วนตัวในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ ต่อสู้ในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่กำลังที่จะไขว่คว้านะครับดังนั้นมันอาจจะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยหรือ Sagittarius เนี่ยอาจจะค่อนข้างเหนื่อยๆหน่อยนะอาจจะมีบางคนนะครับที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานและอาจจะมีดวงในเกณฑ์ในการเปลี่ยนงานนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับถึงวันที่ สามสิบ ของเดือนมิถุนายนหรือเดือนจูนเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการที่คุณจะได้งานใหม่นะถ้าใครมีเกณฑ์ในการตกงานหรือว่ามีเกณฑ์ในการโดนไล่ออกจากงานหรือกรณีว่ามีเกณฑ์ในการเข้าใจผิดจนจนเป็นเหตุที่ทำให้คุณจะอาจจะต้องออกไปจากงานเนี่ยนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคุณมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้งานใหม่นะดังนั้น Tarot Man ก็อยากจะให้คุณรับรู้เอาไว้นะครับว่าคุณมีความโชคดีในเรื่องของการงานด้วยดังนั้นถ้าเกิดใครว่างงานนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานใหม่ดังนั้นให้คุณออกลองไปหางานทำดูได้เลยนะครับลองไปสมัครงานดูนะครับหรือว่า ลองไปที่นั่นที่นี่ที่คุณสนใจดูนะแต่ที่สำคัญในเดือนนี้คุณจะต้องมีพลัง active ในตัวค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นในเรื่องทางด้านความรักเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าในเดือนนี้นะครับชาวราศีธนูคนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะไม่มีโชคในเรื่องทางด้านความรักสักเท่าไหร่อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะสนใจในเรื่องราวของตัวเองนะครับอยากจะทำนู่นทำนี่ให้มันสำเร็จหรือกรณีว่าปัญหาอะไรที่มันค้างคาหรือว่ามันยังสะสางไม่เสร็จเนี่ยชาวราศีธนูนะครับคนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะค่อนข้างจะเคลียร์ปัญหาในตรงนั้นและคุณสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้ด้วยความตั้งใจของตัวคุณเองแล้วก็ได้ด้วยความ มุ่งมั่นของตัวคุณเองนะครับขอให้เดือนนี้คุณมีความมุ่งมั่นเนี่ยเท่านั้นเป็นพอนะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปในทิศทางที่ดีนะแต่ในช่วงประมาณปลายเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบไปนะถึงวันที่สามสิบมันอาจจะมีความโชคดีอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะครับสำหรับชาวราศีธนูนะคนที่ยังโสดนะครับคุณอาจจะได้เจอเจอรักใหม่นะเพราะว่า Ace of Cups นะครับเป็นไพ่จบของคุณนะฮะดังนั้นเป็นไปได้หรือมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่คุณอาจจะได้เจอเจอคนที่ใช่หรือใครคนนั้นหรือว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นเนี่ยอาจจะเข้ามาชอบคุณก็เป็นไปได้นะแต่ตรงนี้เนี่ย Tarot Man ให้ความเป็นไปได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับชาวราศีธนูที่จะมีรักใหม่เกิดขึ้นนะหลังจากที่คุณอาจจะเคลียร์ปัญหาตัวเองหรือว่าในกรณีว่าคุณอาจจะมองหางานใหม่แล้วคุณได้งานใหม่แล้วคุณมีความสบายใจแล้วอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นความรักอาจจะมีเกณฑ์ในการเกิดขึ้นนะคุณอาจจะไปปิ๊งใครก็ได้นะครับแต่อย่าลืมว่านั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นในการที่คุณได้จะจะเริ่มต้นในการที่คุณได้จะรู้จักใครนะฮะดังนั้นมันอาจจะต้องอาศัยเวลาในการที่ต้องคบหาดูใจกันอยู่พอสมควรนะดังนั้นผมอยากให้ชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดเนี่ยขอให้คุณทุ่มเทในเรื่องของตัวเองจะดีกว่านะและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าดูเหมือนในเดือนนี้ชาวราศีธนูนะครับหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดเนี่ยคุณค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตอยู่พอสมควรอาจจะมีเรื่องหลายๆเรื่องนะทำให้คุณรู้สึกว่าซีเรียสกับตัวเองก็เป็นไปได้นะแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างจะไม่เกินความสามารถของคุณนะครับถ้าคุณมีความตั้งใจคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะชาวราศีธนูคุณรู้ตัวตัวตนคุณอยู่แล้วดังนั้นขอเพียงแค่ว่าคุณออกไปไฟกับมันนะครับหรือว่าไปสู้กับมันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนะดังนั้นเป็นไปได้ใครที่กำลังมองหางานใหม่ก็จะได้งานนะครับหรือใครที่อยากจะเคลียร์ปัญหาในเรื่องทางด้านการงานนะคุณจะเคลียร์แล้วก็สะสางภาระในเรื่องทางด้านการงานนั้นจบนะครับถึงแม้อาจจะต้องมีเกณฑ์ในการผิดใจกับใครบางคนบ้างก็ตามนะแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอเชื่อว่า ชาวราศีธนูน่าจะผ่านอุปสรรคนะครับหรืออะไรที่คุณอยากจะสะสางหรืออะไรที่ร้ายๆในรอบเดือนนี้ไปได้เพราะว่าในช่วงของปลายเดือนเนี่ยน่าจะมีสิ่งที่ดีขึ้นโดยเฉพาะชาวราศีธนูที่เป็นผู้หญิงนะครับหรือว่าเป็นท่านหญิงเนี่ยอาจจะค่อนข้างมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะหน่อยเยอะหน่อยนะมากกว่าชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่เป็นผู้ชายนะครับ ในเดือนนี้ท่านที่เป็นผู้หญิงชาวราศีธนูอาจจะต้อง fighting มากหน่อยนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านได้นะไม่เกินความสามารถของคุณนะครับดังนั้นในเดือนนี้จะยังไงก็แล้วแต่นั้นก็ขอให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักละกันแล้วก็เจอเจอความรักแท้นะครับเพราะว่าอย่างที่ Tarot Man บอกไปขั้นต้นว่าประมาณช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณอาคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ในการได้เจอเจอใครบางคนก็ได้นะตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับไปถึงวันที่สามสิบของเดือนมิถุนายนดังนั้นคุณรอดูแล้วกันเขาหรือเธอคนนี้นะครับอาจจะเป็นคนค่อนข้างนิ่งๆนะฮะไม่คุยมากมายเป็นคนค่อนข้างจะออกจากขี้อายด้วยซ้ำนะแต่เป็นคนค่อนข้างจะรูปหล่อหรือว่าหน้าตาสะสวยนะครับดังนั้นจึงเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีธนูอยู่พอสมควรแต่คุณต้องลุ้นดูนะครับว่าเขาหรือเธอนั้นเป็น soulmate หรือเป็นคู่แท้ของคุณหรือเปล่าคุณเองสามารถที่จะคบเขาหรือเธอนั้นได้นานไหมเราก็ต้องมาดูในช่วงของเดือนหน้าก็คือเดือนตุลากรกฎาคม again นะครับเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าในเดือนหน้าเขาหรือเธอคนนี้จะเข้ามาในวงจรชีวิตคุณมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอเขาหรือเธอนั้นอยู่ในช่วงประมาณปลายๆเดือนมิถุนายนนะครับยังไงก็รอดูแล้วกันนะคราวนี้ยังไงก็ขอให้ชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดก็ขอให้คุณนั้นเคลียร์ปัญหาสะสางให้เสร็จนะครับแล้วก็ขอให้คุณมีความโชคดีกับทุกๆเรื่องด้วยเพราะว่าปลายเดือนอาจจะมีข่าวดีหรือปลายเดือนคุณอาจจะได้เจอเจอรักใหม่ที่คุณจะจะรอหรือว่าอยากจะเจอเจอมานานก็เป็นไปได้นะครับยังไงก็ขอให้ชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดนั้นขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่อยู่แล้วกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันก็ดีไม่แต่งงานกันก็ดีคบกันไปไปมาๆนะครับหรือว่าสถานภาพในความรักนั้นชัดเจนหรือไม่ชัดเจนแต่ประการใดหรือแม้กระทั่งคุณจะมีปัญหาหรือมีประเด็นกันหรือไม่มีประเด็นกันก็ตามนะครับด้วยอิทธิพลของไพ่ Five Wands นะครับห้าคทา Seven Wands เจ็ดคทา The Magician นะครับ Queen Sword นะครับแล้วก็ Ace of Cups เนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะสำหรับคนที่มีคู่นะครับโดยเฉพาะคนที่มีคู่คบกันแบบว่าไปไปมาๆเนี่ยในช่วงของต้นต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าของเดือนมิถุนาเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการที่อาจจะต้องสะสางปัญหาของตัวเองหรือแม้กระทั่งคนรักของคุณนั้นมีเกณฑ์ที่ต้องสะสางปัญหาหรือสะสางงานของเขาเองนะครับมันจึงทำให้คุณสองคนนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ให้ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากนักเพราะต่างฝ่ายอาจจะต้องไปสะสางเรื่องภาระดังนั้นความรักนะครับของแต่ของคุณกับเขาเนี่ยก็อาจจะดูค่อนข้างเจือนๆไปนิดนึงดังนั้นขอให้ชาวราศีธนูนะครับหรือ Sagittarius คนที่มีคู่อยู่แล้วจงให้ความสำคัญกับคนรักของคุณด้วยนะอย่างน้อยถ้าคุณไม่ได้เจอกันนะครับก็ขอให้คุณได้ส่งไลน์ส่งกำลังใจนะฮะส่งความห่วงใยไปให้กับคนรักของคุณนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนะครับอย่าเอา ความรู้สึกของในเรื่องของการงานหรือปัญหาที่คุณได้เจอเนี่ยมาลงปัญหามาลงความรู้สึกกับคนรักของคุณนะซึ่งตรงนั้นอาจจะมีปัญหาได้ดังนั้นหนึ่งถึงสิบห้าของเดือนมิถุนายนเนี่ยนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังในเรื่องว่าคุณจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องหรือว่าต่างฝ่ายอาจจะอาจจะ เครียดหรือว่าซีเรียสเรื่องอะไรมาเนี่ยอาจจะมาลงความรู้สึกนะครับกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดอาการค่อนข้างน้อยใจนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับหลังจากวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ย ถึงวันที่ สามสิบ ของเดือนมิถุนายนนะครับใครที่เป็นฝ่ายผิดใครที่เป็นฝ่ายจะไปง้อใครหรือกรณีว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการทะเลาะกันตั้งแต่ในช่วงของต้นต้นเดือนนะครับประมาณช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยคุณกับคนรักมีเกณฑ์ในการที่จะมางอนง้อหรือมาคืนดีซึ่งกันและกันนะครับและความรักนั้นมันก็จะไปในทิศทางที่ดีด้วยขอให้ชาวราศีธนูจงรู้ไว้นะครับว่าไม่ว่าคุณจะทะเลาะอะไรกันก็แล้วแต่หรือคุณอาจจะมีประเด็นหรือมีปัญหากันตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยในช่วงของประมาณกลางเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ ของเดือนจูนหรือมิถุนาเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ในการที่คุณจะได้กลับมาง้อซึ่งกันและกันไม่คนรักของชาวราศีธนูมาง้อราศีธนูราศีธนูก็จะไปง้อคนรักนะครับถึงอาจจะมีเกณฑ์ในการรู้สึกว่าเสียศักดิ์ศรีไปบ้างหรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายถูกเขาอาจจะเป็นฝ่ายผิดแต่คุณต้องมีเกณฑ์ไปง้อเขาก็อย่าได้ถืออะไรกันมากนะครับถ้าคุณรักกันคุณก็ควรจะมีเกณฑ์ในการประนีประนอมนะเพราะว่าไพ่ความรักดีๆนะครับหรือสิ่งดีๆเนี่ยโอกาสดีๆในเรื่องทางด้านความรักระหว่างคุณกับเขากำลังรอคุณกับเขาอยู่นะดังนั้นก็ขอให้ประนีประนอมแล้วก็มีเกณฑ์ในการมาคืนดีกันซะนะครับอะไรถ้ายอมได้หรืออารมณ์อร่วยได้คุณควรจะอารมณ์อร่วยนะเพราะในช่วงของเดือนมิถุนาเนี่ยเพราะว่าคุณสองคนเองอาจจะค่อนข้างจริงๆจังๆกับในเรื่องของภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะยังต้องรับผิดชอบหรือว่าคุณต้องเข้าไปแก้ไขหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะบางรายอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะดังนั้นคุณอาจจะทุ่มเทเวลาให้กับในเรื่องของปัญหาที่คุณต้องรับผิดชอบหรือต้องแก้ไขแต่ว่าคนรักของคุณนั้นก็จะเข้าใจคุณถ้าคุณบอกกับคนรักนะครับหรือว่าอย่างน้อยให้เวลากับคนรักหรือว่าได้บอกกล่าวกันว่าเออตอนนี้เนี่ยคุณประสบในเรื่องของเกี่ยวกับเอ่อ อะไรอยู่นะแล้วก็ต้องการที่จะแก้ไขอะไรประมาณนี้กรุณาบอกให้คนรักคุณรู้นะครับแค่นั้นแหละคนรักของคุณก็จะเข้าใจคุณดีกว่าคุณไม่บอกอะไรนะและคุณทำเป็นนิ่งๆเฉยๆไปเนี่ยจะทำให้คนรักของคุณนั้นเกิดความเข้าใจผิดคุณได้ง่ายเพราะดูแล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะโดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยจะค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีถึงแม้กระทั่งคุณจะมีปัญหากันบ้างก็ตามนะอันนี้มันขึ้นอยู่กับความอารมณ์อร่วยและความเข้าใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะคู่ที่คบกันมานานๆแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็จะเป็นช่วงครึ่งเดือนที่ดีที่คุณสองคนนั้นจะมีเกณฑ์ในการปรับความเข้าใจกันได้นะและความรักจะไปสู่สถานภาพที่ดีขึ้นนะครับยังไงก็แล้วแต่อยากให้ชาวราศีธนูหรือสัจเจเรสคนที่มีคู่เนี่ยรู้ไว้เลยนะว่ายังไงก็แล้วแต่คุณกับคนรักมีเกณฑ์ในการที่มาคืนดีกันแต่ขอให้คุณนั้นลดอีโก้ลงมาโดยเฉพาะท่านหญิงชาวราศีธนูนะครับคุณควรจะลดอีโก้ลงมานะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้เพราะว่าดูแล้วในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังไม่มีเกณฑ์ในการเลิกกันหรือคุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์ในการความเป็น soulmate หรือความเป็นเนื้อคู่หรือคู่แท้ซึ่งกันและกันนะครับในช่วงของอนาคตนะดังนั้นอารมณ์อร่วยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่คุณอาจจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นไปได้ดังนั้นพยายามนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดมากนะพยายามทำใจให้สบายๆนะครับคิดเป็นแง่บวกคิดเป็นแง่ positive ซะและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามอย่างที่คุณคิดไว้นะครับชาวราศีธนูคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับกับในไพ่ Oracle กันบ้างนะว่า The Shaman Dream Oracle นั้นจะ clarify อะไรให้กับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius ทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้ว รอบประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือเดือน June สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเอาคนโสดกันนะ เดี๋ยว Tarot Man เปิดให้หนึ่งใบนะครับ คุณได้หมายเลขที่ หกสิบเอ็ด ฮะ อ่านว่า Whale Song นะครับ Whale Song ก็คือเพลงของปลาวาฬนั่นเองนะ Resong Things Resong Thing นะครับบ่งบอกถึงความกังวาน ไพ่นะครับของ Oracle เนี่ยของ The Shaman Oracle เนี่ยพยายามบ่งบอกชาวราศีธนูคนที่ยังโสดนะนะเขาบอกว่าคุณควรจะมีการฟังเพลงมากๆนะชาวราศีธนูเขาเรียกว่า Music of Therapy นะครับเขาเรียกว่าเพลงนั้นจะบำบัดคุณอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะชาวราศีธนูคนที่ยังโสดขอให้รู้ขอให้รู้ไว้นะครับว่า Whale Song หรือ Resong Thing นะครับบ่งบอกถึงความกังวานในเพลงเขาบอกว่าขอให้คุณได้ฟังเพลง เพลงนั้นจะเสริมสร้างกำลังใจ แล้วก็มอบแรงบันดาลใจให้กับคุณ ในการที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้สึกอย่างไรนะครับในรอบเดือนนี้นะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ออกเป็นด้านดี ด้านไม่ดียังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณนั้นฟังเพลง เพลงจะช่วยบำบัดทำให้คุณ ทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจนะครับ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามีแรงที่คุณจะเดินไปต่อนะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ขอให้เดือนนี้ชาวราศีธนูหรือ Sagittarius ไม่ว่าคุณจะท้อถอยยังไง ขอให้คุณฟังเพลงนะครับ เพลงพลังของเพลงนั้นจะช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น ไม่เชื่อขอให้ชาวราศีธนูลองทำดูนะ เพราะคุณอาจจะห่างเหินจากการฟังเพลง หรือว่าการ relax การผ่อนคลายมานานแล้วนะครับ ดังนั้นในเดือนนี้ไพ่ The Shaman Dream Oracle นั้นบอกว่า Whale Song แปลว่า Resong Thing บ่งบอกว่าให้คุณนั้นพยายามฟังเพลงให้มาก และเพลงนั้นจะบำบัดทำให้คุณนั้นมีกำลังใจ และจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะครับ ปัญหาอะไรถ้าดูเหมือนกับว่ามันจะแก้ไขไม่ได้ สุดท้ายแล้วมันจะได้รับการแก้ไข และโดยเฉพาะเพลงจะช่วยบำบัดและจะช่วยทำให้ตัวคุณเองนั้นดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางใจ ความคิดแล้วก็ศักยภาพของตัวของคุณนั่นเองนะชาวราศีธนูนะครับดังนั้นก็ขอให้คุณนั้นโชคดีละกัน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูคนที่มีคู่อยู่แล้วกันบ้างนะครับ กับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่มีคู่อยู่แล้ว เรามาดูว่า The Shaman Dream Oracle นั้นจะ clarify อะไรให้กับชาวราศีธนูนะครับ กับคนที่มีคู่อยู่แล้ว รอบประจำเดือนมิถุนายนหรือว่าเดือน June สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คุณได้หมายเลขที่ สี่สิบห้า นะครับ อ่านว่านะครับ Uh, repairing the wells นะครับ repairing the well forgiveness นะครับ forgiveness นะฮะ repairing the wells นะครับบ่งบอกว่าอะไรก็แล้วแต่เขาบ่งบอกถึงการซ่อมนะครับหรือการปรับเปลี่ยนอะไรในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่มันดีขึ้นนะไม่ว่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจกันนะครับเขาบอกว่าคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยน repairing the wells นะครับบ่งบอกถึงการปรับเปลี่ยนอย่างเช่นผ้าม่านเนี่ยถ้ามันขาดไปแล้ว คุณก็สามารถที่จะเอามาเย็บเอามาซ่อมได้อะไรประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าสิ่งอะไรที่ที่ก็แล้วแต่ที่มันพังที่มันเสียไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิด หรือจะเป็นในเรื่องของอุปนิสัยของคุณนะครับ นะหรือว่าของคนรักของคุณก็ตาม คุณควรจะมีการเอนอ่อนผ่อนตามคำว่า forgiveness บ่งบอกถึงการให้อภัยซึ่งกันและกัน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายผิดนะครับหรือว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูกยังไงก็แล้วแต่นะชาวราศีธนู ถ้าในเดือนนี้คนรักของคุณมาขอโอกาสนะครับแล้วก็ขอมาคืนดีด้วยจะยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณนั้นอลุ่มอล่วยนะครับและที่สำคัญจะยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณยกโทษซึ่งกันและกัน แล้วลองดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักจะพัฒนาก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมนะครับเพราะว่า repairing the wells มันบ่งบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันยังขาดยังซ่อมที่จะจำเป็นจะต้องซ่อม หรือจำเป็นจะต้องประนีประนอมหรือว่าอลุ่มอล่วย ถ้ามันมีโอกาสนะครับขอให้คุณนั้นอลุ่มอล่วย แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองก็ดี หรือว่าจะเป็นคนรักของคุณเองก็ดีขอให้คุณให้โอกาสซึ่งกันและกัน และที่สำคัญความรักที่แท้จริงก็คือการยกโทษหรือการให้อภัยนั่นเองนะครับไม่ว่าสถานการณ์ยังไงจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้คุณรับรู้ไว้ได้เลยนะ ว่าขอให้คุณเพียงแค่ว่าคุณให้โอกาส และก็ให้อภัยกับความรักของตัวคุณเอง แล้วก็กับคนรักของคุณนะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปในทิศทางที่คุณนั้นต้องการนะ เพราะยังมีอะไรที่ดีๆนะครับ หรืออะไรที่รอชาวราศีธนูหรือ Sagittarius อยู่นะครับ เป็นสิ่งที่ดีๆ ขอเพียงแค่ว่าคุณให้โอกาสกับตัวคุณเอง แล้วก็ให้โอกาสกับคนรักของคุณ และความรักของคุณกับเขานะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนะ ก็ยังไงก็ขอให้เชียร์นะครับให้กับชาวราศีธนูหรือว่า Sagittarius ใครที่มีประเด็นต่อกัน หรือมีปัญหาต่อกัน ก็ขอให้มีเกณฑ์ในการกลับมาคืนดี ซึ่งกันและกัน และขอให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ขอเพียงแค่คุณเปิดใจนะและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมหรือเดือนตุลาในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณมีการให้อภัยกันแล้ว ให้โอกาสกันแล้วนะครับ จะมาดูว่าทิศทางความรักระหว่างชาวราศีธนูกับคนรักจะไปในทิศทางไหนต่อในช่วงเดือนกรกฎาคมนะและเดือนหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันแต่เดือนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้ชาวราศีธนูนะครับจงให้อภัยและให้โอกาสกับตัวคุณเอง และคนรักของคุณด้วยเพื่อความรักของคุณกับเขาจะได้มีการพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกว่าเก่านะครับเพราะการให้อภัยครั้งนี้ หรือการให้โอกาสครั้งนี้ทำให้คนรักของคุณนั้นเห็นคุณค่าของคุณได้มากทีเดียวนะอยากให้ชาวราศีธนูนั้นคิดเป็น positive แล้วกันนะครับ นี่คือภาพ general โดยรวมนะครับหรือว่าการอ่านโดยรวม reading นะครับของชาวราศีธนู ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูหรือ Sagittarius ทั้งคนที่ยังโสด และคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือเดือน June สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Tarot Man หวังว่านะครับในการทำนายครั้งนี้คงจะเป็นเข็มทิศแนวทาง guideline และเป็น guidance ที่ถูกต้องและที่ดีๆให้กับชาวราศีธนูนะ อย่าลืมว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เหตุการณ์สลับกันบ้าง หรืออาจจะเกิดขึ้นเลยไม่เกิดขึ้นเลยก็ตามนะครับถือว่าดูเพื่อความบันเทิงดังนั้นคุณไม่ต้องไปอินอะไรมากมายนะแต่ถ้าเรามีพลังงาน magnet ในการทำนายนั้นตรงกัน คุณก็สามารถที่จะเอาไปปรับประยุกต์ปรับใช้นะครับแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ความรักของคุณได้ และถ้าคุณอยากสนใจในการที่อยากจะดูดูส่วนตัวนะครับก็สามารถ add ไลน์นะครับซึ่งมีสคริปต์อยู่ใต้ล่างให้อยู่แล้วนะหรือคุณจะเข้าไป โทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับมาจองคิวนะหรือว่าจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook พิมพ์คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับคุณก็จะเห็นกิจกรรมบางส่วนของ Tarot Man ก็สามารถที่จะ add ลา add เอ่อ Facebook เข้ามาในการจองคิวกันได้ Tarot Man ยังมีคิวว่างๆนะครับให้กับท่านผู้ชมทั้ง สิบสอง ราศีนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยถ้าคุณชอบผลงานของผมนะผมพร้อมที่จะเป็นเข็มทิศแนวทาง guideline ดีๆและเป็นคำตอบดีๆให้กับชาวราศีทั้ง สิบสอง ราศีในเรื่องของความรักถ้าคุณยังมีความสับสนหรือคุณอยากจะหาคำตอบในเรื่องของความรักยังไงก็ เข้ามาจองคิวกันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะได้รู้เองว่าผมมีความแม่นยำขนาดไหนด้วยไพ่ทาโร่นะครับแล้วก็ไพ่ Oracle ที่ผมมีหลายๆสำรับพร้อมที่จะ reading clarify ให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่สนใจในการจองคิวเข้ามานะครับยังไงก็จองเข้ามาแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันในเดือนหน้าในเดือนกรกฎานะครับว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูหรือ Sagittarius เนี่ยในรอบเดือนกรกฎาคมก็ซึ่งเข้ากลางปีกันไปแล้วเนี่ยคนที่คนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วทิศทางของความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่สำหรับใน ตอนนี้ Tarot Man ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ขอให้ชาวราศีธนูนะครับหรือ Sagittarius จงรักษาสุขภาพแล้วก็มีความสุขมากๆอย่าลืมว่าไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแล้วก็ไม่ตามใจตัวเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะและขอให้คลิปนี้มีคนมาดูกันเยอะๆนะครับแล้วเราเจอกันเดือนใหม่ในในรอบของเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับเดือนนี้ Lucky in Game Lucky in Love นะครับชาวราศีธนูครับ รักษาสุขภาพนะครับชาวราศีธนู สวัสดีครับ